กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับในวิธีที่เราเข้าถึงความรู้ต่างๆ มันคือการเผชิญหน้าระหว่างผู้ท้าชิงหน้าใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เต็มรูปแบบ กับเจ้าตลาดเดิมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของมนุษย์เรามาอย่างยาวนาน คำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางของเรื่องนี้เลยก็คือ แหล่งความรู้แห่งอนาคตของพวกเราเนี่ย สุดท้ายแล้วจะถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าจะยังคงต้องพึ่งพามนุษย์ต่อไปกันแน่ เอาละครับ เรามาเตรียมเวทีสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้กันดีกว่า นี่คือการปะทะกันของสองปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ในการสร้างแหล่งข้อมูลระดับโลกขึ้นมา มีผู้ท้าชิงสองรายกำลังก้าวขึ้นสู่สังเวียนนี้ เพื่อมาช่วงชิงนิยามใหม่ของวิธีการที่เราจะได้รับข้อมูล หรือข้อเท็จจริงต่างๆ ในอนาคต และนี่คือผู้ท้าชิงทั้งสองรายในศึกเพื่ออนาคตแห่งองค์ความรู้ครับ ได้แก่ Grokipedia และ Wikipedia นั่นเอง เริ่มจากฝั่งผู้ท้าชิงก่อนเลย Grokipedia ก็คือสารานุกรมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จากบริษัท xAI ของ Elon Musk ครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างแล้วก็ตรวจสอบเนื้อหา โดยใช้โมเดล เอ ไอ ที่ชื่อว่า Grok ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความสามารถในการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์แล้วก็มีสไตล์การตอบที่แอบกวนๆติดตลกนิดๆด้วย ส่วนคู่แข่งอีกฝั่งก็คือแชมป์เก่าที่เราทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว Wikipedia ค่ะ สารานุกรมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสร้างแล้วก็ดูแลโดยชุมชนอาสาสมัครจากทั่วทุกมุมโลกเลย อันนี้เรียกได้ว่าเป็นพลังของมนุษย์ล้วนๆเลยค่ะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันดูหน่อยดีกว่าครับว่า กลไกการทำงานของทั้งสองแพลตฟอร์มนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเค ตรงนี้แหละครับที่การเปรียบเทียบมันเริ่มจะน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ พอเรามาดูที่กลไกหลักของมันเนี่ย Grokipedia ใช้ เอ ไอ ในการสร้างและตรวจสอบเนื้อหาทั้งหมดเลยนะครับ ในขณะที่ Wikipedia พึ่งพาบรรณาธิการที่เป็นอาสาสมัครที่เป็นมนุษย์ล้วนๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่นำไปสู่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือความสดใหม่ของข้อมูล Grokipedia สามารถดึงข้อมูลแบบเรียลไทม์จากแพลตฟอร์มอย่าง X ได้ทำให้ข้อมูลมันสดใหม่มากๆ ในขณะที่ Wikipedia อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้าง และสุดท้าย กระบวนการแก้ไขก็ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยสำหรับ Grokipedia เราต้องส่งคำขอแก้ไขไปให้ เอ ไอ จัดการ แต่สำหรับ Wikipedia ใครก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าจะถูกตรวจสอบโดยชุมชนอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้เห็นภาพเรื่องความเร็วชัดขึ้นไปอีกนะครับ Grokipedia เนี่ยมีข้อได้เปรียบมหาศาลเลย เพราะมันสามารถดึงข้อมูลได้ทันทีจากแหล่งข่าวสารอย่าง X ทำให้อัปเดตเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆ ร้อนๆ ได้เลย ในขณะที่ Wikipedia ก็ต้องเจอกับความท้าทายเรื่องความล่าช้านี่แหละครับ เพราะการอัปเดตต่างๆ ต้องรอให้อาสาสมัครเข้ามาจัดการกับเหตุการณ์นั้นๆ ก่อน และนี่คือประเด็นที่น่าจะสำคัญที่สุด แล้วก็อาจจะถูกถกเถียงกันมากที่สุดด้วย นั่นก็คือการต่อสู้เพื่อความจริง ความเป็นกลางของข้อมูล เป้าหมายที่อีลอน มัสก์ประกาศไว้สำหรับโครงการ เอ ไอ ของเขา ก็คือการเข้าใกล้ความจริงให้ได้มากที่สุด นี่คือภารกิจหลักที่อยู่เบื้องหลังการสร้าง Grokipedia ล่ะครับ เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นอคติที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่น ๆ แต่แน่นอนครับว่าไม่มีระบบไหนที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ความท้าทายของ Grokipedia คือสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ hallucination หรือก็คือการที่ เอ ไอ มันอาจจะสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริงมากๆ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ถูกต้องขึ้นมาเองได้ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงเรื่องอคติทางอัลกอริทึมที่มันอาจจะแฝงมาจากข้อมูลที่ใช้ฝึกฝนมันด้วย ในทางกลับกัน Wikipedia ก็ต้องเจอกับอคติของบรรณาธิการที่เป็นมนุษย์ และความขัดแย้งต่างๆ ที่มุมมองส่วนตัวอาจจะส่งผลต่อเนื้อหาได้เหมือนกันครับ แล้วการแข่งขันครั้งนี้ มันจะส่งผลต่อภาพรวม และอนาคตของสารานุกรมออนไลน์ยังไงบ้าง เรามาดูในส่วนสรุปกันเลยครับ อีกหนึ่งความแตกต่างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือรูปแบบธุรกิจครับ Grokipedia ดำเนินการโดยบริษัทที่แสวงหาผลกำไรอย่าง xAI แล้วก็ผูกติดอยู่กับแพลตฟอร์ม X ในขณะที่ Wikipedia ดำเนินการโดยมูลนิธิ Wikimedia ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร แล้วเนื้อหาทั้งหมดก็เป็นลิขสิทธิ์แบบเสรีด้วย งั้นสรุปประเด็นสำคัญกันแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับ จุดแข็งของ Grokipedia ก็คือ ความเร็ว ความสดใหม่ของข้อมูล และความสามารถในการสรุป แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องข้อมูลเท็จที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเอง และอคติที่อาจจะซ่อนอยู่ ส่วนจุดแข็งของ Wikipedia ก็คือ ความโปร่งใส การตรวจสอบจากชุมชนขนาดใหญ่ และประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องการอัปเดตที่ช้ากว่า และความขัดแย้งจากอคติของมนุษย์นั่นเอง และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับ เมื่อเทคโนโลยีต้องมาปะทะกับพลังของชุมชน สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้กำหนดอนาคตขององค์ความรู้สำหรับพวกเราทุกคน